มาแต่เช้าเช้า โยมมาฟังธรรมะก็มาแต่เช้าเช้าเหมือนกันเนาะ มาเช้าเช้านี่สบายใจ มีความสุข มาเช้าเช้ามีความสุขสบายใจเย็นสบาย ขอทำสมาธิเจริญจิตตภาวนา สักครู่เดียว ตรงที่พุทธะได้จับประคองไว้นี้คือ ธรรมจักร ขับเคลื่อนธรรมะของ เหล่าพุทธะ ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง พุทธะนี่เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งบรมสุขบรมธรรมในพระนิพพานของพุทธภูมินี้แหละ ธรรมะสวัสดี วันนี้พุทธะ จะมาขยายอรรถขยายธรรม ในหัวข้อที่ว่า พระศรีอาน เป็นผู้บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์รวมถึงเหล่าพุทธะ เป็นผู้บรรลุธรรมตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ ทุกพระองค์ แล้วเอาธรรมะนั้นมาแสดงให้ญาติโยม ได้เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะ เป็นธรรมะ เนื้อแท้เป็นธรรมะทองเนื้อแท้ไม่เจือปน อย่างนี้ พุทธะนี่ มาขยายอรรถขยายธรรม ตามเหตุตามปัจจัย หัวข้อธรรมของวันนี้ก็มีคุณโยมอยู่ท่านหนึ่ง เป็นคุณโยมที่ไม่ได้ศรัทธาอะไรแรงกล้า หรือว่าอาจจะไม่มีความศรัทธาในพระศรีอานเลย แล้วก็พยายามจะสร้างความเข้าใจว่าธรรมะของพระศรีอานคืออะไร แต่ในขณะที่กำลังพยายามจะสร้างความเข้าใจ ก็พยายามจะเอาความรู้จากการที่ตนได้พยายามศึกษาค้นคว้า มาบอกให้พุทธะได้รับรู้รับทราบ เพื่อที่จะเป็นการได้ทดสอบทดลองความเป็นพระศรีอริยเมตไตรอยู่เนืองๆ สุดท้ายก็เอ่ยปากออกมาว่า พระศรีอริยเมตไตรเป็นผู้บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าโคตมะ นี่ยอมรับความจริงแล้ว แท้จริงนี่ไม่ใช่แค่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่พระศรีอานบรรลุธรรมนะคุณโยม พระศรีอานยังบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าศากยบุตร จริงๆแล้วก็มันห่างกันไม่กี่ก้าวกับพระพุทธเจ้าโคตมะ เปลี่ยนสมมุติไปเท่านั้น วันเวลาผ่านไปไม่กี่ปีก็เปลี่ยนสมมุติไปก็เท่านั้น แล้วก็ยังบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกไม่ใช่ท่านพระพุทธเจ้าโคตมะนะ เป็นพระพุทธเจ้าธาตุลม นี่บรรลุในธรรมของพระพุทธเจ้าธาตุลมด้วย พระพุทธเจ้าพระองค์แรก ต่อมาในประเทศจีนก็มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น แต่คนจีนโง่เขลาเบาปัญญาขนาดไม่รู้ว่านั่นคือพระพุทธเจ้า นี่เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าที่อุบัติแล้วในประเทศจีนนั้นมีอยู่ แต่คนจีนน่ะถูกอวิชชาครอบงำปิดบังดวงตาของเขามองไม่เห็น เขาจึงมองไม่เห็นพระพุทธเจ้าในประเทศจีน น่าเสียดายโอกาส ท่านเองท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า แต่ก็มีนัยยะบอกไว้โดยธรรม แต่คนจีนไม่สนใจที่จะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าสักเท่าไหร่ เอาไปประยุกต์ใช้ แต่ไม่ให้คุณแก่ผู้ที่ตนเองได้นำเอาธรรมะนั้นไปใช้ นี่เป็นอย่างนี้ คือไม่รู้จักบุญคุณนั่นแหละนะ คุณโยม พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วก็ไม่ไปสนใจท่าน นี่คนจีนเป็นอย่างนั้น อ้าวคราวนี้นี่ พุทธะได้บรรลุในธรรมแล้ว เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าธาตุดินท่านด้วย จิตวิญญาณท่านอยู่ในประเทศจีน ไปหากันเอาเองนะคงจะรู้อยู่หรอกว่า ถ้าเกิดว่ามีผู้ศึกษาธรรมดีก็จะรู้หรอกว่าจิตวิญญาณของพระพุทธเจ้าธาตุดินนั้นคือใคร ท่านไม่ประสงค์จะประกาศตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็ สุดแล้วแต่ ให้ญาติโยมได้รู้จักท่าน จากปากพระศรีอริยเมตไตรนี้เอง เหมือนกันแหละธรรมะของพระพุทธเจ้าธาตุน้ำ พุทธ ธาตุไฟพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอานก็เป็นผู้บรรลุในธรรมนั้น ก็รู้แจ้งว่าท่านไม่ได้ทรง เขียนหรือบัญญัติอะไรไว้ เพื่อให้เราสาวกผู้หลง ตนเองนี่ ได้จนปัญญาต่อพระศรีอานนั่นแหละ มาถึงในยุคที่พระศรีอานจะต้องอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ ก็มีธรรมะอีกมากมายที่เป็นของเหล่าพุทธะแม้ว่าจะไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นธรรมะ ยกตัวอย่างเช่น พุทโธซึ่งเป็นของ ท่าน หลวงปู่มั่นนี่ท่านก็เป็นพุทธะ ท่าน ได้ปวารณาไว้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระศรีอริยเมตไตร แต่สุดท้ายท่านเหลืออยู่นิดเดียวท่านคิดว่าการที่จะให้ทำ แก่คนในยุคพระศรีอริยเมตไตรนั้นยากเย็นแสนเข็ญ คนนั้นมีทิฏฐิมาก ดื้อรั้นไม่ฟังธรรมนะ ไม่ฟังธรรม ถ้าจะอยู่ต่อนี่แม่มันลำบากไม่เอาละพอแล้วเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไร หลวงปู่มั่นท่านก็เลยลาจากพุทธภูมิไป เท่านั้นแหละท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ดับสูญไปโดยปริยาย เข้าถึงบรมสุขเข้าถึงบรมธรรม นี่อย่างนี้ และพระศรีอริยเมตไตรพระองค์จริงก็ต้องมาอุบัติ เสร็จแล้วพออุบัติแล้วนี่คำว่าพุทโธไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก พระศรีอานจึงอนุโลมให้ นำคำว่าพุทโธมาใช้ แล้วก็ให้เกียรติแต่ หลวงปู่มั่นถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีพระองค์หนึ่ง เป็นพุทธพระองค์หนึ่งเลยทีเดียว ก็ให้อนุญาตนำเอาพุทโธมาใช้ กับศาสนาของพระศรีอานได้ นี่อย่างนี้ เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพุทธะเป็นเจตนารมณ์ของพุทธะเลยทีเดียว นี่ พระศรีอานจึงเป็นผู้บรรลุในธรรมของเหล่าพุทธทุกพระองค์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นี่เป็นผู้บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ไม่มีผู้ใดบรรลุในธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เหมือนอย่างพระศรีอานอีกต่อไปแล้ว นี่อย่างนี้ มาอุบัติณปัจจุบันนี้ให้ธรรมะอยู่ณปัจจุบันนี้ เมื่อดับสูญไปแล้วก็คือดับสูญไปแล้วใครจะไปเข้าเฝ้าพระศรีอานนี่ นั่นคือพวกที่หลอกลวงโลก เมื่อปรินิพพานไปแล้วใครบอกว่าพระศรีอานเข้าฝันนั่นคือผู้หลอกลวงโลก นี่เพราะว่าดับสูญไปแล้วปรินิพพานไปแล้ว ผู้ที่ยังมีกิเลสไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ธรรมะได้ฝากไว้ให้แล้วเพื่อให้เดินตามแนวทางของท่าน แล้วเข้าถึง พระนิพพานเข้าถึงความเป็นพุทธะด้วยตัวของ คุณโยมเองด้วยตัวของนักบวชเอง ด้วยตัวของท่านเองนั่นแหละ นี่อย่างนี้ฝากไว้หมดแล้วให้ธรรมะไว้หมดแล้ว ที่อยู่ต่อนี่ก็เป็นเป็นเพียงแค่ขยายอัดขยายธรรมเพิ่มเติม อยู่ต่อนี่ก็เพื่อให้ธรรมะ อยู่ต่อนี่ก็เพื่อให้คุณโยมที่พอได้มีบุญบารมีธรรม สะสมมาดีได้พบปะพบเจอกับ พระศรีอานอย่างนี้ คำว่าบุญบารมีมาดีนี่ไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนร่ำรวยเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ใช่พวกนี้ทำบุญด้วยเศษเงินเศษทอง ก็ได้เป็นคนร่ำคนรวยแล้วก็เท่านั้นเองแต่ไม่รู้จัก ปฏิพฤติปฏิบัติธรรมเจริญ ธรรมะ เรียกว่าเป็นการสะสมบารมีธรรมเมื่อไม่มีธรรมะเพียงพอก็เข้าไม่ถึงพระศรีอานก็เท่านั้นเอง อ่ะคุณโยมเข้ามานะแล้วก็มากดสาธุ ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม มากดสาธุให้กับพุทธะนะ ฟังธรรมะของพุทธะเกือบทุกวันนะอย่างนี้นะ อืม ทำแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะให้ตรงกับจริตของเรา แล้วก็ให้จิตให้ใจเราบริสุทธิ์ออกห่างจากกิเลสเรื่อยๆไปนะคุณโยม ไม่ต้องไปฝืนมันนะกิเลสไม่ต้องไปฝืนมัน แต่ให้เห็นว่ามันเป็นเหตุแห่งทุกข์ มองให้เห็นไปเรื่อยๆจนกว่าจะชัดเจนเมื่อชัดเจนแล้วก็มาดับมัน ดับมันเสียนะ จะอายุมากแล้วค่อยมาเป็นนักบวชดับกิเลสโดยสิ้นเชิงนี่ก็ไม่เสียหายนะ ตอนนี้เป็นพุทธทายาทก็ปฏิบัติ ไปอย่างพุทธทายาทเอาเรียนรู้ทุกข์เรียนรู้ให้เห็นทุกข์นี่ไปเรื่อยๆอนุโมทนาบุญละคุณโยมเข้ามากดสาธุให้กับ พระศรีอริยเมตไตร ก็ให้ คุณโยมรักครอบครัวนะมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในธรรม เช้าเช้ามาฟังธรรมะของพุทธะ มาฟังได้สักครู่หนึ่ง มีธุระก็ไปทำธุระต่อแต่ก็ฝากกด สาธุไว้ด้วยกดสาธุก็คือกดไลค์นั่นแหละนะ กดไลค์นั่นแหละ เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้ คือไม่ต้องการ แสดงตนนะเป็นผู้นิรนามแต่เห็นดีแล้วกล่าวสาธุกับธรรมะของพระศรีอาน แต่ก็ไม่กล้าที่แสดงตนออกมาเป็นตัวเป็นตนให้ชัดเจน ก็ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าได้บุญนะ เพราะว่าสังคมยังมีแรงกระเพื่อมที่จะต่อต้านพระศรีอานอยู่ ยังเข้าไม่ถึงธรรมที่แท้จริงนะ ของพระศรีอานอยู่มาก ก็ปล่อยเข้าไปตามเหตุตามปัจจัยนะเราไม่ต้องไป อะไรกับพวกนี้ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของสมมุติทั้งนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยตามสมมุติทั้งนั้น ถ้าเขาได้เข้าถึงธรรมะ ปฏิบัติธรรมตามที่พระศรีอริยเมตไตรได้ ทรงตรัสไว้แล้วดีนี้ เขาก็จะมองเห็นพระศรีอริยเมตไตรเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แต่ก็เริ่มมีคุณโยมเห็นแล้วนะ ขนาดว่า มีทิฏฐิมานะสูงมากแต่ก็เริ่มเห็นแล้วว่านี่ท่านนี้บรรลุธรรม บรรลุขนาดพระโคตมะได้พระพุทธเจ้าโคตมะได้ บรรลุในธรรมของพระพุทธเจ้าโคตมะที่เคยบรรลุไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีได้นี่ ต้องไม่ธรรมดาแล้ว ผู้ที่บรรลุในธรรมของพระโคตมะพระพุทธเจ้าโคตมะได้ นี่ ก็เทียบเท่ากับมีธรรมเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าโคตมะแล้วแต่พระศรีอานมีธรรมมากกว่านั้น มีธรรมมากไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวพระศรีอาน มีธรรมะ ของพระพุทธเจ้าตั้งแต่บรรพกาล ก็คือพระพุทธเจ้าธาตุลมพระองค์แรก แล้วก็มาจดถึงพระพุทธเจ้าธาตุดินในประเทศจีน แล้วก็ยังบรรลุต่อไปอีกในธรรมะ ของเหล่าพุทธะนี่นะ คุณโยมเข้ามาก็ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะธรรมะสวัสดีอืม นี่เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อืม คราวนี้นี่ ผู้ที่อยากทดลองทดสอบภูมิธรรมของพระศรีอริยเมตไตรก็หยิบยกเอาสมมุติขึ้นมา นี่ท่านรู้จักสมมุตินี้ไหม ท่านรู้จักสมมุตินี้ไหม พุทธะก็บอกว่าคุณโยมรู้จักคำว่าสมมุติดีแค่ไหน นะ สิ่งที่คุณโยมยกมาทั้งหลายมันคือสมมุติทั้งนั้น ต้องถามคุณโยมว่าแล้วสมมุตินั้นทำให้คุณโยมดับกิเลสได้หรือไม่ ถ้าคุณโยมยังไปติดอยู่กับสมมุติแล้วมันไม่ทำให้คุณโยมดับกิเลส นั่นแหละมันไม่ใช่ธรรมะ นี่ คุณโยมบอกว่านี่แหละอริยสัจสี่นี่แหละเป็นธรรมะ มันไม่ใช่ธรรมะ ถ้ามันเป็นธรรมะคุณโยมต้องดับกิเลสได้ อริยสัจสี่ที่คุณโยมเขียนมามันไม่ใช่ธรรมะ มันเป็นแค่คำพูด มันเป็นเพียงแค่อักษร เขียนมาเป็นอักษร ต้องถามใจตนว่าเขียนอักษรนี้แล้ว คุณโยมดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิงไหม พูดอักษรนี้แล้ว คุณโยมดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิงไหม ถ้ากิเลสมันยังคงสะสมอยู่นั่นแหละมันคือสมมุติ มันไม่ใช่วิมุตติ ต้องให้เข้าใจอย่างนี้ นี่แหละคือธรรมะ ธรรมะที่นำไปสู่พระนิพพาน นี่ นำไปสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริง เข้าใจจาก เข้าใจคำว่าสมมุติไหมคุณโยม ถ้าวันดีคืนดี มีลูกศิษย์ลูกหาของพระพุทธเจ้าธาตุดินในประเทศจีน ศึกษาธรรมจากท่าน แล้วเข้ามาถามธรรมะ มาพูดเป็นภาษาจีน ถามนิดหนึ่งว่าคำว่าภาษาจีนสื่อสารกับพระศรีอานได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ พระศรีอานทำไมไม่รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าธาตุดินอย่างนั้นหรือ คำตอบคือไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่ธรรมะ นั่นมันคือสมมุติ สมมุติเพื่อการสื่อสาร เพื่อการบอกถึงเจตนารมณ์ แต่คำว่าธรรมะ คำว่านิพพานมันไม่มีภาษา เข้าถึงได้โดยไม่ต้องมีภาษา ไม่ต้องใช้ภาษามือ ไม่ต้องใช้ภาษาพูด ไม่ต้องใช้ภาษาเขียน ธรรมะที่บรรลุถึงพระนิพพานนั้นไม่มีภาษา แต่เราท่านทั้งหลายพยายามจะสื่อสารกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ความเข้าใจนี้จะนำไปสู่การปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วนั่นแหละรู้ได้ด้วยตนเองไม่มีภาษา แต่เราใช้ภาษาเพื่อสร้างความเข้าใจ แต่ยังไม่ใช่ปัญญา ความเข้าใจนั้นยังไม่ใช่ปัญญา ถ้าหากว่ามีคุณโยมจากประเทศจีนมาถามธรรมะด้วยภาษาจีน พุทธะก็จะยิ้มให้ แล้วก็จะบอกว่านี่คือสมมุติ สมมุตินี้พุทธะไม่ได้สร้าง นี่เมื่อมันไม่ได้สร้าง มันก็ปรุงแต่งต่อไปไม่ได้ เรียกว่าไม่เข้าใจคุณโยมละว่าคุณโยมต้องการสื่ออะไร อย่างนี้พอจะสื่อกลับไปมันก็สื่อไม่ได้ สื่อไม่ถึงกัน แต่คุณโยมก็สามารถดูอากัปกิริยา ดูวิธีการปฏิบัติของพุทธะได้ เมื่อดูวิธีการปฏิบัติอากัปกิริยาก็จะตีความไปตามสิ่งที่ตนเองได้เคยสัญญาเอาไว้ ได้เคยจดจำเอาไว้ แล้วก็ไปปรุงไปแต่ง ตามเหตุตามปัจจัย เป็นกุศลก็ดี เป็นอกุศลก็ดี ตามเหตุตามปัจจัยที่ตนเองได้สัญญาเอาไว้ เหมือนกัน ถ้าคนจีนมา สัญญาของคนจีนนี่ก็คือการกินเจ หรือพระต้องฉันเจถึงจะบริสุทธิ์ สัญญาไว้อย่างนี้มาเจอ พระไทย บอกว่าพระไทยนั้นไม่บริสุทธิ์ อันนี้ไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ มันเป็นสัญญาของคุณโยม คุณโยมสัญญาว่ากินเจแล้วบริสุทธิ์ มันเป็นสัญญา แต่ถามว่าธรรมะที่อยู่ในการกินเจนั้นคืออะไร ก็คือการไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ นั่นคือธรรมะนะ มาดูพระของฝั่งไทยก็มีหลายรูปที่ไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์ในการฉันแล้ว นี่ท่านก็บริสุทธิ์เหมือนกัน แต่ว่าท่านบอกว่าท่านเป็นมังสวิรัติ อันนี้มันไม่ใช่เจ แต่มันก็บริสุทธิ์เหมือนกัน นี่เจตนารมณ์ก็คือไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์อีกต่อไปแล้ว นี่อย่างนี้ นี่คือธรรมะนะ ทั้งไทยทั้งจีน ต้องเข้าใจอย่างนี้ ถึงจะเห็นธรรมว่านี่คือธรรมะ นี่อย่างนี้นะ อ่ะคุณโยมเข้ามานะ ตอนนี้เข้ามา อ่าเพิ่มนะ ก็ ธรรมะสวัสดีนะ พุทธะตาไม่ค่อยดีนะ คุณโยมมองไกลๆมองไม่ค่อยเห็นละ นะ เห็นตัวเลขหนึ่งเนี่ยชัดหน่อยนะ แต่ตัวเลขอื่นต่อมานี่ไม่ค่อยชัดละนะ อ่า ธรรมะสวัสดีสำหรับท่านที่เข้ามาฟังนะ ธรรมะของพระศรีอานนี่ พระศรีอานองค์จริง นั่งอยู่ตรงนี้นะ นั่งอยู่ตรงนี้ เออ ถ้าคุณโยมเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นผู้ศึกษาค้นคว้าธรรมก็จะเหมือนกับคุณโยมท่านหนึ่งที่ตอนนี้รู้แล้วว่า พระศรีอานอุบัติแล้วบรรลุในธรรมแม้แต่ธรรมของพระพุทธเจ้าโคตมะก็ยังบรรลุ นี่นะแต่พระศรีอานนี่ไม่ได้บรรลุแค่ของพระพุทธเจ้าโคตมะบรรลุไปถึงธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกก่อนพระพุทธเจ้าโคตมะ บรรลุในธรรมของพระพุทธเจ้าที่อุบัติในประเทศจีน แล้วก็มาจบลงด้วยเหล่าพุทธะทั้งหลายทุกพระองค์นี่พุทธะเป็นผู้บรรลุแล้วในธรรมของเหล่าพุทธะ ดังนั้นธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรจึงเป็นเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะเพื่อให้หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายหลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาและอุปาทาน หลุดพ้นก็เพื่อความพ้นทุกข์นั่นแหละคุณโยมนะเข้าถึงบรมสุข ก็คือพระนิพพานนั่นแหละ ถ้าวันนี้คุณโยมเข้ามาฟังพุทธะ เพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นถึงสามคนนะในครั้งเดียวกัน นี่มีปิติไม่ต้องมากเป็นร้อยเป็นพันก็มีปิติได้ นะจากศูนย์ท่านกลายมาเป็นสองท่าน กลายมาเป็นสามท่านนี่มีปิติแล้วนะ มันเป็นช่วงดึกด้วยนะช่วงตอนนี้ตีห้า ให้ธรรมะตอนตีห้าแล้วยังมีผู้มาเข้าฟังนี่ ถือว่าผู้ที่เข้าฟังเป็นผู้ใฝ่ในธรรมจริงๆเป็นผู้ที่มีจิตประเสริฐจริงๆจึงได้มาฟังธรรมของพระศรีอานได้นะ อย่างนี้ บางคนเห็นรูปของพระศรีอาน เห็นรูปนะเห็นขันนะที่ถือครองไว้นี่ ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ไม่เอาแล้วไม่ฟังแล้วนั่น ยังไม่ได้ฟังธรรมะให้จบ เห็นเพียงแค่รูปอย่างนี้เราเรียกว่ายังไม่ถึงธรรม ก็คือยังมีอคติยังมีอวิชชาครอบงำอยู่ในจิตในใจ แต่ก็ยังดีนะยังดีกว่าพวกที่มีความอิจฉาริษยาผู้อื่น ไม่อยากให้ผู้อื่นได้ดิบได้ดีอะไรอย่างนี้ เห็นพระศรีอานแล้วไม่อยากให้พระศรีอานเป็นที่รู้จักก็พยายามปิดบังธรรมะของพุทธะเข้ามานะ บางทีมาโพสต์มาส่งเขาเรียกว่าข้อความให้กับกลุ่มของ อ่า ยูทูบนะ บอกว่าพุทธะนี่แสดงธรรมะไม่ถูกต้องอะไรอย่างนั้นนะ ไม่ได้ดูหรอกว่าตัวเองนับถือศาสนาอะไร พุทธะพระศรีอริยเมตไตรเป็นศาสนาอะไรมาบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรให้ธรรมะไม่ถูกต้อง ไม่ได้ดูตนเองไม่ได้ดูว่าตนเองนับถือคนละศาสนากับพุทธะ ผู้ที่จะบอกพุทธะนะว่าให้ธรรมะไม่ถูกต้อง จะต้องเป็นผู้ที่นับถือในศาสนาพุทธภูมิเท่านั้น แล้วคราวนี้ถ้าบอกว่าศาสดา ของเขา พูดไม่ถูกต้อง มันก็ผิดละ เพราะว่านี่คือเป็นพระผู้สร้างพุทธภูมิขึ้นมา ดังนั้นธรรมะนี้จึงเอาไว้ให้กับ เราพุทธะได้ปฏิบัติตามนะปฏิบัติตามแล้วรู้แจ้งตามพระศรีอานมาอย่างนี้ อย่างนี้นะคุณโยมมาช่วยกันกดสาธุเพิ่มขึ้นนะ อนุโมทนาบุญนะคุณโยม ขอให้คุณโยมมีความสุขมีความเจริญนะ ทั้งในทางโลกและในทางธรรม ปีใหม่นี้ก็ให้มีความสุขนะ อยู่กับครอบครัวก็ให้มีความสุข คำว่าครอบครัวนี่มันมีความหมายมากมายหนักหนานะ บางท่านเป็นนักบวช อยู่กับกลุ่มกับพวกพ้องก็ถือเป็นครอบครัว อยู่กับคณะนักบวชด้วยกันก็เป็นครอบครัว อยู่คนเดียวเวลาเจอเพื่อนก็ถือว่าเพื่อนที่ใกล้ชิดนะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ อย่างนี้ขอให้มีความสุข นะขอให้มีความสุขมีความเจริญ เอาละวันนี้พุทธะมาให้ธรรมะขยายอรรถขยายธรรมพอสมควรแก่เวลานะพอสมควรแก่เวลา คุณโยมที่เข้ามาที่หลังก็ กลับไป ดูตอนต้นได้จากวิดีโอที่จะได้บันทึกเอาไว้ให้คุณโยมได้เข้ามาดูในภายหลัง นะศึกษาธรรมไว้เยอะๆนำธรรมไปประยุกต์ใช้ ถ้าคุณโยมเป็นฆราวาสนะ สนใจที่จะศึกษาธรรมะของพุทธภูมิ ก็เข้ามาเป็นพุทธทายาทมาปวารณาตนได้นะวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา เป็นวันพุทธทายาทเข้ามาปวารณาตนศึกษาธรรมะ ด้วยความนอบน้อมด้วยความศรัทธาความเคารพในธรรม ถึงจะเข้าถึงธรรมนะถ้ามาด้วยความแข็งกระด้าง มาด้วยจิตที่หยาบคายนะไม่อ่อนโยนนะมันเข้าถึงธรรมยาก พอเข้าถึงธรรมยากชีวิตก็จะพบแต่วิบากกรรมก็คือความทุกข์นั่นแหละคุณโยม มีทุกข์มากเลยอย่างนี้นะ แต่ผู้ที่มีจิตอ่อนโยนนอบน้อมในธรรมเข้าถึงธรรมได้ง่าย ชีวิตก็จะพบความสุขมากกว่าความทุกข์ ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะไอ้ที่มีความทุกข์เพราะว่ามันยังมีกิเลสอยู่ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆกิเลสมันลดลงจางลงจางลงไอ้ทุกข์มันก็หายไปหายไปหายไปของมันเองก็จะพบกับบรมสุข คือพระนิพพานในที่สุดก็คือการบรรลุเป็นพระอรหันตพุทธะนั่นแหละ เอาละ ถึงเวลาพอสมควร พุทธะก็จะให้พรนะ ขอให้ท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้ โดยชอบด้วยธรรม ทุก ประการเทอญ เจริญพร เจริญพร นะคุณโยมเจริญพร อ่าวันนี้มีปิติดีนะ คุณโยมมาฟังกันเยอะอ่าธรรมะ อ่ารักษาบุญรักษาทุกท่านนะ แล้วพบกันใหม่ธรรมะสวัสดีจ้า